พวกเรามาจับฉลากกันเถิด ดูซิว่าใครเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
เป็นเจ้านี่เอง
เป็นข้าได้ยังไงกัน
บอกข้ามาเถิด ใครจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์อันเลวร้ายเช่นนี้กับพวกข้า เจ้ามา เจ้าเป็นใคร มาจากไหน มีอาชีพอะไร
ข้าเป็นชาวฮินดู พระเจ้าของข้าตรัสกับข้าว่า ให้ข้าไปประกาศข่าวสำคัญที่เมืองนินาเว แต่ข้าไม่อยากไป ข้าผิดคำสัญญากับพระเจ้า
ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้
เราควรทำอย่างไรกับท่าน ทะเลจึงสงบลง
โอ้พระเจ้า อย่าให้พวกเราต้องตายเพราะชายคนนี้
ได้โปรดพระเจ้า อย่าให้พวกข้าต้องรับผิดชอบกับการตายของชายผู้นี้เลย เพราะไม่ใช่ความผิดของพวกข้าพเจ้า
โอ้พระผู้เป็นเจ้า
ข้ามีความคิดดีๆออกแล้ว งั้นพวกท่านโยนข้าลงเรือไหม พายุจะได้สงบลง
โอ้ข้าแต่พระเจ้า
อย่า ข้ากลัว ข้ากลัว ข้ากลัวน้ำเค็ม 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 ฮะปลา ปลาวาฬ อ่า
โอ้พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าสิ้นหวัง ข้าพเจ้านึกถึงพระองค์ และคำอธิษฐานของข้าพเจ้าขึ้นไปถึงพระองค์ ข้าพเจ้าจะมอบเครื่องสักการะแด่พระองค์ด้วยเสียงแห่งการขอบพระคุณ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าสัญญาไว้ ข้าพเจ้าจะกระทำตาม ความรอดมาจากพระยาเวห์ จากนั้นพระเจ้าทรงเมตตาให้ปลาใหญ่ ได้ คายโยนาออกมาค่ะ
โอ้ โอ้ ข้ารอดแล้ว ข้าต้องไปประกาศ แก่เมืองนีนาเว
จงลุกขึ้นเถิด ไปยังนีนะเวห์เมืองอันยิ่งใหญ่ และประกาศต่อต้านเมืองนั้น เป็นคำประกาศตามที่เรากำลังจะบอกเจ้า
โยนากราบขอบคุณพระเจ้าและลุกขึ้น ณ นครนีนาเว นครใหญ่แห่งความมั่งคั่งและร่ำรวย